ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมโกแฮ ฟิล์มกรองแสงเซเว่นเอ็น
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest โอ้โหบรรยากาศในวันนี้นะคะเป็นบรรยากาศของปีที่
Contest
7 ค่ะ รอบชิงแชมป์ฤดูร้อนนะคะ เราจะได้รู้แล้วค่ะว่าใครจะได้เป็นแชมป์ประจำฤดูร้อนกันไป
เดี๋ยว
นี่
จ้ะ
คุณผู้ชมจะอาจจะรู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาวันนี้ทำไมแหมสามคนนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อเลยต้องบอกว่าไม่มีการแข่งขัน
ครับ
ค่ะ
เราจะมาดูเส้นทางของสองโรงเรียนนะคะนั่นคือ 1 โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมนะคะอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์นะคะจากจังหวัดกาญจนบุรีสองโรงเรียนนี้เป็นคู่แข่งกันเพื่อจะเข้าชิงแชมป์ประจำฤดูร้อนไอ้ครั้นว่าแหมจะให้ไปดูว่าเขาแข่งขันยังไงแล้วก็โอ้โหจะสาหัสไปสักหน่อยให้น้องได้พักผ่อนได้มีเวลาฝึกซ้อมกัน
ค่ะ ค่ะและคุณ
ครับ
นะคะ
ผู้ชมที่พลาดไปในบางตอนจะได้รู้ค่ะว่าน้องๆเนี่ยผ่านความยากลำบากมายังไงใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่ะอีกไม่กี่อึดใจนะคะก็จะทราบแล้วนะคะว่าสองโรงเรียนนี้ใครจะเป็นแชมป์ค่ะโรงเรียนใดได้เป็นแชมป์นะคะรับถ้วยนะคะประจำฤดูนะคะตรงนี้เลยค่ะนี่ทรงคุณค่าและสมควรมากๆเลยนะคะค่ะ และยังมีทุนการศึกษาให้อีก 100,000 บาทค่ะ
โอ้โห
จริง
แล้วเมื่อได้แชมป์และรองแชมป์แต่ละฤดูแล้วนะครับจะมีการแข่งขันเขาเรียกว่ารอบไขว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จาก6โรงเรียนเราจะคัดให้เหลือ3จาก3เหลือ1ใครได้เป็น1นั่นคือเป็น champ of the champ ครับ
ค่ะและแน่นอนค่ะว่า Champ of the Champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์พร้อมทุนการศึกษาให้อีก 100,000 บาทด้วยล่ะค่ะ
โอ้
ยังไม่พอนะคะเรายังมีตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะกรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จำนวน 40 ที่นั่งนะคะจากสกาแคร์เพอร์เฟก SPF 50 ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้นะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเขามีเส้นทางมายังไงนะคะแต่ตอนนี้ต้องขอเสียงกองเชียร์หน่อยว่ายังเชียร์เขาอยู่หรือเปล่าขอเสียงหน่อยค่ะ
พนมทวน พนมทวนแล้วมาพระปฐมวิทยาลัยนครปฐมหน่อยครับเสียงอะไร ไม่แพ้กันเลยเสียงกังวานหวานแว่วจริงๆ
จริงๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราไปดูเส้นทางของโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีกับบทเพลงร้องเพลงเพื่อแม่ค่ะ
จากถิ่นสุพรรณบ้านนอก
ด้วยความมานะพยายามมาหลายปีในปีนี้โรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีก็กีลับมาเวทีชิงช้าสวรรค์อีกครั้ง
เพื่อนมันบอกว่าบางกอกนั้นม สวรรค์
โดยประเดิมรอบแรกโดยบทเพลงช้าๆซึ้งๆร้องเพลงเพื่อแม่
ฉันจึงอุตส่า ห์ หอบผ้าลาสาวสุพรรณ มาถึงกรุงเทพเหมือนกันนอนปั๊มน้ำมัน กาหอย เสียงโชคชะตาช่วยแม่ แม่ฉันแก่ ซ้ำเป็นหนี้ตั้ง40 ร้อย หางานก็ยาก ลำบากเหมือนหาเพชรพลอย โดนล้วงกระเป๋าซ้ำรอยฉันน้ำตาปล่อยน้อยใจตัวเอง จนปัญญาจะหันหาใคร อาศัยวัดนอนเรื่อยไป ฉันต้องร้องไห้ เพราะใจวังเวง ชะตาเวียนวน ได้เดินบนถนนนักเพลง ขับกล่อม บรรเลงเลิกความเคว้งเสียที โปรดช่วยฟังเพลงคนยาก ไม่รักมากก็จะเกลียดเสียสี หาเงินช่วยแม่ใช้หนี้ใช้สินที่มี นักร้องที่ชื่อเสรีมาเล่นดนตรีแทนค่าน้ำนม
ดนตรีของพนมทวนวันนี้เล่นได้ยอดเยี่ยมมากครับ
ขอชมว่าร้องเปล่งเสียงออกมาเป็นตัวของตัวเองดี การร้องเพลงใครก็แล้วแต่ไม่จำเป็นทำเสียงให้เหมือนนอกนั้นยอดเยี่ยมหมดครับ
ถือว่า คิดได้ยอดเยี่ยมมากอันนี้ครูชื่นชมที่การคิดนะครับครูให้ผ่านหมดเรื่องโชว์นะครับถือว่าทำได้ดีแต่สิ่งที่ครูจะช่วย กับเพลงนี้ กลับต้องมาช่วยที่นักร้องคำแรกไม่สมควรจะเดินการขึ้นเสียงการที่จะต้องเอาเสียงคำแรกมาโดนใจเนี่ย มันไม่ได้
และโรงเรียนที่ 3 ที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้แก่ โรงเรียน พนมทวนชนูปถัมภ์ครับจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ก็ผ่านรอบแรกไปได้ด้วยดีครับ ส่วนในรอบ 8 ทีม โรงเรียนพนมทวนก็เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ มาในเพลงจังหวะสนุกสนานมากขึ้น กับบทเพลงเทพธิดาผ้าซิ้น
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้า สวยด้วยแดดแรง แก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอ ช่างขยันการเรือนมีแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมออมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปองคำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สระ จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี
ตัวจังหวะระหว่างไอ้ กลองยาวบ้าง
ก็มีกลองยาว
กลองยาร์ดบ้างมันก็ทำให้จังหวะมันโคลงเคลง
รวนเหรอครับ
รวนฮะส่งให้นักร้องร้องนี่รวนเลยส่ง intro อันนี้สำคัญเลยนะฮะถ้าจังหวะมันรวนปั๊บนักร้องคว้าไม่ถูกเลยแต่พอตั้งจังหวะได้จริงๆก็เรียบร้อยดีแต่รวมๆพอเล่นไปแล้วพอเข้ากันก็เล่นได้ดีนะฮะเอาพนมทวนก็ยังเป็นพนมทวน
ผิดหวังอย่างอาจารย์แดนบอกว่าทำไมดนตรีมันลุ่งลังขนาดนั้นทำไมต้องเอากลองยาวมา ทำให้สมาธิของนักร้องเวลาเข้าเวลาออก รุงรังไปหมดไม่มั่นใจตัวเองความจริงผมไม่โทษเด็กนะฮะเด็กเขาก็ตั้งใจร้องดีแล้วก็มีสมาธิดีอยู่แล้วแต่ว่าอีตรงนี้ที่จะต้องแก้ไขเพราะว่าถ้าเข้ารอบไปนะจะเล่นเพลงต่อไปนะต้องแก้ไขให้ดีๆนะคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
วันนี้ครูดูงานแล้ว ได้ยิ้ม
อมยิ้มผมแอบดูเห็น
ได้อมยิ้มได้ยิ้มได้มีความสุขที่เห็นงานนะครับก็เถอะไปดูเรื่องเสื้อผ้าวันนี้เสื้อผ้าก็โอเคนะครับแต่ไปติดที่นางเอกนิดนึงถ้าจะเป็นกุลสตรี ที่เพียบพร้อมไปด้วยความงามสีจะต้องไม่แจ๊ดขนาดนี้วันนี้พนมทวนทำงานครูเทียมยิ้มได้มีความสุขครับ
อ้าว มา
มาดูกัน
และโรงเรียนที่สอง ที่เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายได้แก่ โรงเรียน พนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ถึงแม้จะผ่านรอบนี้มาอย่างกระท่อนกระแท่นไปบ้างแต่ในรอบต่อไปพนมทวนก็แก้เกมกลับด้วยบทเพลงช้าๆแนวถนัดกับบทเพลงจดหมายจากแม่
แสนช้ำดังโดนเท้าย่ำดวงแดง ท้ายจดหมายของแม่ ระบายทุกแย่ แก่ทุกทน ข้าวไม่เหลือและเกลือไม่พอ รู้ไหมแม่เฝ้ารอขอน้ำใจลูกบ้างหาสตังมาบ้านบ้างสิ เจ้า เป็นนักร้องร่ำรวยทองเงิน มี ช่วยแม่ทีแม่ไร ที่ไม่ปอ
เราคอมเมนต์ไปเมื่อเที่ยวที่แล้วว่าดนตรีมันรกแต่เที่ยวนี้เล่นได้สะอาดเรียบร้อยดีนะครับก็ยังนำ คำแนะนำของครูบาอาจารย์ไปปฏิบัติมาอย่างนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยทำได้ดีนะฮะเอาถือว่าดีมากกันแล้วกันโรงเรียนพนมทวน
เอาแล้วเอาแล้ว
ต้นทุนการร้องถั่วทุ่ม ให้ ได้นะฮะได้ 100% นะแต่บางตอนบางคำออกมาไม่ชัดเพราะว่าดนตรีกลบ และต่ำก็หายเป็นบางคำนะครับแต่ต้นทุนการร้องดีนะให้คะแนนไปหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ
วันนี้คิดโชว์ได้ทะลุเพลงได้ถึงที่สุดอันนี้ชมนะครับในการคิดครับ
โอ้โห
ถ้าคะแนนเต็ม100วันนี้ได้90กว่าครับคุณ
โอ้โห เอาแล้ว และโรงเรียนแรกที่ผ่านเข้ารอบชิงแชมป์ฤดูร้อน ได้แก่ โรงเรียน พนมทวนชนูปถัมภ์ครับจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ต้องเรียกว่าที่ผ่านเข้ารอบมาไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่เป็นเพราะฝีมือจริงๆครับพนมทวน
นักร้องคนเดียวเลยควงเลยควงเลย
ค่ะจะบอกว่าเขาเป็นเจ้าพ่อเพลงหวานหรือเปล่า สามเพลงที่เขามานะรอบแรกนี่แหมชอบเลยร้องเพลงเพื่อแม่เพราะว่าชีวิตเขาผูกพันกับคุณแม่เขานะคะ
ค่ะ ค่ะ รอบที่2ค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณแม่นะคะ
เกี่ยวกับสาวๆหน่อยเพราะแอบชมาเจตามองส้มอยู่
นิดนึงนิดนึงนะคะเทพธิดาผ้าสิ้น
ค่ะ
ค่ะน้องอาร์ตก็ทำได้ดีจนผ่านเข้ารอบมานะคะ
นี่ พอมา
รอบสี่
หมัด
รอบ4ทีม
หมัดเลย
ครับผม
เอามาแม่อีกแล้วจดหมายจากแม่
จดหมาย
อ๋
รอบหน้าเนี่ยที่เราจะเข้าแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประจำฤดูร้อนนี่นะคะ
ครับ
แน่นอนละต้องมีเพลงช้า
ค่ะ
ถนัดเขาแล้วล่ะ
ถนัดเขาเลย
แต่ต้องมีเพลงเร็วนี่ค่ะ
นี่ไง
เรายังไม่เคยเห็นน้องอาร์ตร้องเพลงเร็วเนี่ยเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเพลงเร็วเขาจะเต้นหรือเปล่าเขาจะมีโยกซ้ายโยกขวาหรือเปล่าอันนี้สำคัญมากๆเลย
นั่นสิคะแต่ช่วงหน้าค่ะเรายังมีอีกหนึ่งเส้นทางค่ะของอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมนะคะว่าน้องๆเนี่ยเขามีเส้นทางยาวนานแค่ไหนแล้วก็มีนักร้องมากแค่ไหนด้วย
ฝ่าฟันอุปสรรคขนาดไหน
เคยมีบางเทปนะคะที่เราเอานักร้องของโรงเรียนนี้มาเรียงยืนต่อกัน
อ๋อเป็น10ค่ะ
โอ้โหความสามารถของน้องโรงเรียนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ
เป็นแดนเซอร์ด้วยร้องเพลงได้อีก
แต่ช่วงหน้านะคะไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆจากพระปฐมวิทยาลัยเขามีเส้นทางกันยังไงแต่ตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ
นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี
ทิศเอ๋ยทิศมันคนสีประจันสุพรรณบุรี
เอียบย่องเยืองยางจำห่างเมืองแม่